สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกๆท่านวิเคราะห์นะครับ ว่าเราจะสร้างถ้าสมมติว่าเราจะสร้างบ้านหนึ่งหลังบนพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับ ตามที่เขาลงกันในสื่อโซเชียลต่างๆ ว่าบ้านราคา สองแสน บ้านราคา สามแสน ราคาแสนกว่าบาท มันมีจริงไหม วันนี้ผมจะมาจะมาวิเคราะห์ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่ามันทำได้จริงไหม โดยที่ผมจะมีแบบบ้านที่ผมได้เขียนเอาไว้นะครับ มาแบไตให้ดูว่าจริงๆแล้วบ้านหนึ่งหลังควรจะมีราคาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม เจ้าของบ้านสามารถสร้างบ้านได้ตามงบเท่านี้ ผู้รับเหมา บริษัทรับเหมาหรือว่าช่างที่มาทำรับเหมา เขาก็สามารถทำงานได้ไปต่อได้ โดยที่ไม่ทิ้งงาน โดยที่ไม่ขาดทุน และเจ้าของบ้านก็จะได้บ้านแบบที่ต้องการนะครับ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องออกตัวก่อนนะฮะ ผมไม่ได้จะมาพูดเข้าข้างผู้รับเหมาในสายอาชีพเดียวกันนะฮะ แต่มันก็จะมีผู้รับเหมาหรือช่างบางประเภทที่ตีราคาต่ำๆ ดั้มราคาจากคนอื่น สุดท้ายนะครับทำไม่ไหว เพราะราคามันต่ำเกินนะฮะ แล้วผลต่อมาเป็นยังไงครับ ที่เป็นข่าวดราม่ามากมายในกลุ่มต่างๆ ที่เขาออกมาให้ข้อมูลออกมาแฉ ก็คือทำไม่ไหว ช่างทำไม่ไหว ผู้รับเหมาทำไม่ไหว เพราะราคามันถูกเกินไป สุดท้ายก็ทิ้งงาน หนี เบิกเงินไปแล้วด้วย ต่างๆนานานะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ราคาในส่วนต่างๆ เอาแบบเบื้องต้นนะครับ แค่เบื้องต้นนะฮะ ราคาผมก็จะให้เป็นราคาที่มันเป็นราคากลางให้ได้มากที่สุด หลายๆท่านนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะจะกำลังซ่อมบ้านสร้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แน่นอนครับ หลายๆคนเข้าไปดูใน Google เข้าไปเสิร์ชนะฮะ เข้าไปดูทางสื่อโซเชียลต่างๆ แม้แต่ใน YouTube โอเค คุณดูราคาเบื้องต้นได้จากสื่อโซเชียลเหล่านี้นะครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องดูปีด้วยนะครับ ปีที่เขาลงนะฮะ ว่าตอนที่เขาลงเนี่ยปีอะไร ไม่ใช่ว่าคุณจะสร้างบ้านปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าโพสต์ที่เขาลง มันอาจจะเป็นปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถามว่าอิงได้ไหม พอจะอิงได้ครับ แต่ จะยึดถือราคาตามนั้นไม่ได้นะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ราคาของค่าแรงนะครับ ราคาของ วัตถุดิบวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในแต่ละปีก็จะมีขึ้นมีลงไม่เท่ากัน ตัวแปรสำคัญก็คือเหล็ก จะมีขึ้นขึ้นลงลงตลอดเหมือนทองเลยครับ เพราะฉะนั้นอิงได้ ประมาณนี้นะฮะ สมมุติสร้างบ้าน กี่ตารางเมตรเท่านี้ ราคาเท่านี้เราอิงได้ครับ แต่จะเอามาใช้ราคานี้ กับปัจจุบันเลยไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ บางคน มาให้ผู้รับเหมาตีราคา ช่างรับเหมาสมมุติว่ามีการเปรียบเทียบนะฮะ สองสามเจ้า เฮ้ย ทำไมราคาแพงจัง นี่ฉันไปดูในเพจนี้มานะ ฉันไปดูในโพสต์นี้มานะ ราคาเท่านี้เอง เท่านั้นเอง อิงไม่ได้นะครับ เราจะต้องดูความเป็นจริงจากปัจจุบันด้วยนะครับผม โดย เขาก็จะมีราคากลางให้ อ่า เดี๋ยวผมจะลง เอาไว้ให้ว่าเราจะไปดูราคากลางในแต่ละปีได้ที่เว็บไซต์ไหน นะฮะ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เข้าไปดูกันได้ แต่อันนั้นคือราคากลางซึ่งยึดถือได้นะครับ เพราะว่าเขาจะประเมินเป็นปีต่อปีนะฮะ แต่จะเอามาใช้จริงได้ไหม ก็ยังไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า แต่ละสถานที่ ราคาวัสดุอุปกรณ์ ไม่เท่ากัน สมมติว่าอิฐมวลเบาหนึ่งก้อนนะฮะ มาตรฐานเลย ไซส์มาตรฐานนะฮะ ราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาทต่อหนึ่งก้อนนะครับ แต่พอมาเป็น ในเมืองหรือในใจกลางเมืองกรุงเทพอย่างเงี้ย จังหวัดกรุงเทพ ราคาจะแพงกว่าแน่นอนนะฮะ เพราะว่าค่าที่เขาแพงกว่า อ่า อะไรต่างๆ ค่าขนส่งแพงกว่า จาก ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก บาท อาจจะเป็น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาท ราคาต่างกันแค่ สมมติว่า หนึ่ง บาทเนี่ย สมมติว่าใช้ หนึ่งพัน ก้อน ก็ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ ส่วนต่าง ที่ช่างหรือผู้รับเหมาเขาจะต้องจ่ายเพิ่มเติม ถูกไหมฮะ อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ราคาผมพยายามจะอ้างอิงในแบบที่เป็นราคากลางๆนะครับผม โดยประมาณเท่านั้นนะฮะ เน้น เน้นตลอดนะฮะว่าโดยประมาณ จะอิงจากราคาผมเลยก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ย การสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ย เราควรจะให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำเป็น บี โอ คิว ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็จะต้องมีวิศวกรในการเซ็นรองรับแบบด้วยนะครับผม อันนี้คือเบื้องต้นนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราได้ บี โอ คิว มาเนี่ย อันนี้คือราคาที่เราจะให้ผู้รับเหมาทำได้เลยในราคาแบบนี้ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูแบบกันนะฮะว่า อ่า แบบบ้านที่ผมสร้างเนี่ย อ่า ไซส์เท่าไหร่ กว้างคูณยาวอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มาดูกันว่าราคาก่อสร้าง เอาแบบจริงๆเลยเนี่ย มันจะประมาณเท่าไหร่ ไปดูกันครับ เริ่มจากดูแบบกันก่อนครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมได้สร้างไว้นะครับผม อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบบที่เล็กแล้วนะครับ ประมาณเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตรนะครับ เรามาถอดหลังคาออกก่อนนะ โอเค ผมก็ได้กำหนด ตัว ค่าต่างๆไว้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น หก หก เมตรคูณห้าเมตรนะครับ เท่ากับ สามสิบ ตารางเมตรเนาะ ความสูง สาม เมตรนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะ มาคุยกันในเรื่องของเบื้องต้นนะครับ จะยังไม่รวมงานเข็ม เข็มบ้าน เสาเข็มบ้านและฐานรากนะครับผม อ่ะ โอเค เอาที่หลักๆกันก่อนนะครับ เรามาเริ่มจาก การก่อฉาบนะครับ งานก่อฉาบเนี่ยผมจะใช้ตัวถูกสุดนะครับ ก็คืออิฐบล็อกนะครับ แบบอิฐ บล็อก นะฮะ อิฐบล็อกเนี่ย หนึ่งตารางเมตร จะใช้เท่ากับ สิบสอง ก้อน โดยประมาณนะครับ ราคา ก้อนละ เจ็ด บาท เจ็ด บาทต่อก้อนนะครับ ค่าส่ง ผมจะบวกไปอีกหนึ่งบาท นะครับ ก็จะเท่ากับ แปด บาท นะฮะ แปด บาท คูณกับ หนึ่ง ตารางเมตร ก็คือ สิบสอง ก้อน ก็จะเท่ากับ สิบสอง คูณ แปด บาทนะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะ เก้าสิบหก บาท ต่อตารางเมตร นะครับ ราคาปูน ปูนก่อสำเร็จรูป ตารางเมตรละ หกสิบ บาท นะครับ ราคาปูนฉาบตารางเมตรละ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ คูณสอง จะเท่ากับ คูณสองคือนอกบวกในนะครับผม คูณสองจะเท่ากับ สองร้อย สามสิบหก บาทต่อตารางเมตร อันนี้คือ ค่าของ นะครับ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของค่าแรงนะครับ ค่าแรงก่อฉาบ นะครับ ค่าแรงก่อ ความหนานะครับ สักเก้าเซนนะฮะความหนาเก้าเซน จะเท่ากับแปดสิบหกบาทนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับผม ค่าแรงฉาบนะครับ ค่าแรงฉาบผมจะเขียนคำว่าฉาบเฉยๆนะ พอฉาบแล้วเนี่ยความหนามันก็จะได้ประมาณ เก้าถึงสิบ เซนเนี่ยแหละนะครับแล้วแต่แล้วแต่ตกลงกับผู้รับเหมานะครับแล้วแต่แบบด้วยนะครับผมอ่ะโอเคสมมุติว่า ค่าแรงฉาบอิฐบล็อกนะครับ ค่าแรงฉาบอิฐบล็อกจะเท่ากับตารางเมตรละเก้าสิบบาท ต่อตารางเมตร นะครับผม เราก็คูณสองเข้าไปอีกนะคูณสองก็คือนอกในนะครับก็จะเท่ากับเก้าสิบคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อตารางเมตร นะครับผมเพราะฉะนั้น ค่าของบวกค่าแรง ก่อ ฉาบหนึ่งตารางเมตรเท่ากับนะครับ หกร้อย ห้าสิบแปดบาทต่อหนึ่งตารางเมตร ผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะต้องใช้ผนังก่อฉาบกี่ผนัง นะครับทั้งหมดนะครับ แปดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับคูณกับหกร้อยห้าสิบแปดตารางเมตรจะเท่ากับ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบแปด อันนี้คือแค่ราคาก่อฉาบเท่านั้นนะครับไปเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปจะยืดเยื้อนะฮะ ระบบสุขาภิบาลบวกระบบประปานะครับประปา เริ่มจากถังแซกนะครับถังแซก ถังแซกเนี่ยออยู่สองคนเนี่ยจะเท่ากับ สี่พัน บาทนะครับประมาณประมาณนะฮะประมาณ สี่พัน บาทมีตั้งแต่ สามพัน กว่าถึง สี่พัน กว่า ห้าพัน มีนะครับ ท่อต่างๆทั้งน้ำ ทั้งน้ำดีน้ำเสียนะครับดีบวกเสีย ผมให้ราคาอยู่ที่ แปดพัน นะครับโดยประมาณนะ คราวนี้มาค่าแรง ขุดหลุมอะไรต่างๆถูกดำเนินการนะฮะ อยู่ที่ ห้าพัน บาท รวม ตรงนี้รวมที่ สองหมื่น นะครับ ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของหลังคานะครับ หลังคา บวกโครงหลังคาบ้าน อันนี้ก็คือจะรวมทั้งหลังคาและเหล็กที่เราจะมาทำ แปรทำโครงสร้างอะไรต่างๆของโครงหลังคานะครับ จะรวมหมดเลยนะฮะ โอเค ผมจะให้ ค่าแรง บวกค่าวัสดุ หลังคานี่ผมจะใช้เป็น Metal Sheet บวก พี ยู Foam นะครับ หนาหนึ่งนิ้ว เพื่อป้องกัน ความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัว Metal Sheet บวก บวก อ่า บวก พี ยู Foam เนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันเสียงเวลาฝนตกได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ผมจะให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ต่อ หนึ่งตารางเมตร โดยประมาณนะครับ คูณ สามสิบ ตารางเมตร เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พัน บาท อันนี้คือตัวหลังคานะฮะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะต้องตัดเป็นสองคลิปนะครับ ดูแล้วคลิปเดียวเนี่ยไม่น่าจะ work เพราะว่า รายละเอียดยิบย่อยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะพยายามแตะให้อย่างโดยละเอียดเลยนะครับ ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าอะไรมันมีที่มายังไงเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่นะครับ คลิปที่สองนะครับ คลิปต่อไปเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเบ็ดเสร็จรวมแล้วเท่าไหร่ แล้วเราจะมาตีกันว่าสรุปว่าบ้านแค่สามสิบตารางเมตรเนี่ยสามสิบตารางเมตรนี่คือ เนื้อที่ค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยมากนะครับ ค่อนข้างเล็กมาก จะตกตารางเมตรละเท่าไหร่ แล้วที่เขาบอกว่าตารางเมตรละ แปดเก้าพัน ผมก็ทำได้ ฉันก็ทำได้ ดูซิว่าทำได้จริงไหม และราคาจะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือเป็นราคาที่ไม่รวม เสาเข็ม และ ฐานราก นะครับ ตอหม้อ คานอะไรต่างๆยังไม่รวมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในคลิปที่สอง แล้วก็อย่าลืมนะครับ อยากจะดูต่อก็ขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับหนึ่งกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้ไม่ได้พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Creative Aqua ของเราด้วยกับรายการ หาทำไปเรื่อยนะครับผม โอเค พบกันคลิปต่อไปครับ